โหทำงานดีเกินไปแล้ว ดูนู่นนู่นพุ่งไปนู่น เขาจะให้มันลงนี่ นี่เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวลดก่อน <laughs> มันดีเกินไป แก้ไขนิดหน่อยนะคะ สาเหตุคือโซลาร์เซลล์เขาดีเกินไปค่ะ พุ่งไปถึงโน่น ก็เลยต้องแก้ไขนิดหน่อยค่ะ ใครใช้โซลาร์เซลล์ช่างดำต้องระวังด้วยนะคะ ปัญหาคือของเขาดีเกินไป ก็เลยต้องแก้ไขค่ะ ไม่คิดที่ทำตอนแรกคือไม่คิดว่าของเขาจะดี ไม่คิดว่าของเขาจะดีเกินไป ก็เลยไม่ได้นึกไม่ถึงคาดไม่ถึงกับเข็มขัดสั้น ก็เลยต้อง ประมาณนี้นะคะ ใครใช้โซลาร์เซลล์ช่างดำระวังตัวด้วยนะคะ เพราะของเขาดีเกินไปค่ะ